สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ Adidas Samba สีใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ สีสวยเลยนะครับตัวจริงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หัวเป็นหนังกลับนะครับ ตรงกลางเป็นหนังเรียบนะครับ ก็ตัวนี้จะมีแถบนะครับ สีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับโลโก้แซมบ้าสีทองนะครับ ตรงเส้นข้างหลังนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นแกมเหมือนเดิมนะครับ ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ที่ร้านมีหลายสีอยู่นะครับ ราคานะครับ 4,500 บวกๆนะครับ แล้วแต่ ไซส์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ร้านขายราคา resale นะครับ คือช็อปหมดแล้วเราก็ไปหามาให้นะครับ พื้นนะครับ พื้นสีสวยเลยนะครับ ตัวอักษรจะเป็นสีแดงนะครับ โลโก้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงลิ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นโลโก้สกรีนแต่ปักด้วยเป็นตัวนูนขึ้นมานะครับ จะไม่เรียบนะ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจทักแบบไหนทักมาได้เลยนะครับ ร้านกรนะครับ เปิดทุกวันส่งของทุกวันนะครับ ดูแบบใหม่ๆ ได้ที่ไลน์นะครับ @kron นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ